ข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับกับเรื่องที่หลายๆ คนจับตามองมาตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับเรื่องของเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
สิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับก็ตกหลุมอากาศและตอนนี้เนี่ยทางไทยของเราก็มีการช่วยเหลือกันไปนะครับมีการโทรสายตรงถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยในเรื่องของการขอบคุณนะครับที่ประเทศไทยของเราก็ให้ความช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
อืม
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียครับระบุบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับก็ได้มีการโทรศัพท์มาขอบคุณรัฐบาลไทยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การช่วยเหลือเหตุเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งผมเนี่ยก็มีการย้ำนะครับบอกว่าไทยเนี่ยพร้อมและก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือกรณีนี้ตลอดจนดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บที่ยังรักษาตัวอยู่ในไทยครับผมขอส่งคำขอบคุณผ่านไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านด้วยครับเยี่ยมมากๆชื่นชมครับผม
นอกจากนี้นะคะยังได้แสดงความยินดีในโอกาสที่ท่านนายกค่ะได้ดำรงตำแหน่งใหม่พร้อมเชิญท่านมาเยือนด้วยนะคะซึ่งท่านค่ะก็ได้รับคำตอบรับนะคะไทยและสิงคโปร์เป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานปีหน้าจะครบรอบ
อืม
หกสิบ ปีเชื่อว่าจะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมืออีกหลากหลายด้านนะคะ